นี้จะมาขายรถ Chevrolet Aveo ราคา ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท สักหนึ่งคันครับผมเอาละครับไปชมกันเลย สวัสดีครับอ่า BigChorn รถบ้านนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมารีวิว Chevrolet Aveo นะครับ วันนี้background ด้านหลังผมเนี่ยเป็นวัดนะฮะ แต่ว่าผมไม่ใช่พระนะฮะ ต้องบอกก่อนมุกนี้อีกแล้ว มันเล่นมุกไหนไม่ได้เลยเพราะว่ามันผมมันทรงเดียวนะฮะ ไม่งั้นต้องเล่นใน TikTok นะทำ ทำผมยงผมยาวอย่างเงี้ยทางนั้นทำได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ลง YouTube นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องมีมุกนี้สอดแทรกเข้ามานะครับคุณผู้ชมบอกมึงเล่นทำไมกูจะดูรถเอาละฮะ Aveo คันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกไว้เลยนะครับคันนี้เนี่ยเก็บช่วงล่างไปแล้วนะครับแอร์เย็นภาษีเต็มนะครับเอ่อแม็กเดิม AVEO เป็นตัว เอส เอส นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ย ยางใหม่ด้วยนะครับรถปี สองพันแปด ไม่เคยติดแก๊สมีจอมีเครื่องเสียงนะฮะเอ่อเปลี่ยน central lock ไปแล้วนะครับทำกระจกไฟฟ้าไปแล้วใช้งานได้ทุกบานเลยนะครับผมช่วงล่างดีนะครับตอนนี้ไม่ดังสูงแต่เดี๋ยวผมจะขายตามสภาพตามสภาพอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันครับสีสันในตามสภาพเลยนะฮะราคา ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับเอ่อคันนี้ผมต้องว่าผมปิดไฟแนนซ์ของไทยพาณิชย์นะมันจะรอเล่มประมาณ สิบห้าวันนะครับตอนนี้น่าจะเหลือประมาณสัก เก้าวันสิบวันไม่เกินนี้หรอกนะครับก็เดี๋ยวคุณผู้ชมถ้าเกิดสนใจนะจะซื้อนะครับก็ติ่งผมไว้ค้างผมไว้สักหมื่นหนึ่งก็ได้เนาะแล้วเล่มมาเดี๋ยวผมส่งไปให้ดูเออส่งตามกลับไปให้นะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวอยู่ที่คุณผู้ชมพิจารณานะไม่ได้บังคับนะครับแต่ถ้าเกิดรอได้ก็มาดูแล้วก็มาจำไว้ถ้าชอบก็มาจำไว้ก็ได้ครับห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเนี่ยสามารถต่อรองได้นะครับเพราะว่าเอ่อเร็วๆนี้ผมจะมี Aveo สีดำอีกหนึ่งคันนะครับก็คือเดี๋ยวมันจะชนกันคือคันนี้สีเนี่ยผมจะขายตามสภาพนะครับ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทภาษีเต็มเอาละครับผมเดี๋ยวเรารับชมพร้อมกันเลยนะครับผมกับ Aveo ปีศูนย์แปดคันนี้ครับ เอาละครับก็เดี๋ยวมาดูสีสันภายนอกก่อนนะฮะ มันสำคัญเลยแหละสีสันภายนอกนะฮะสำหรับคนที่ไม่ซีเรียสเรื่องสีนะ ผมคิดว่าไม่มีปัญหาเลยนะครับแต่ถ้า อยากได้รถสีสวยๆราคาไม่แพงเนี่ยก็ มันก็ต้องรอหน่อยนะมันจังหวะฟุกๆอะนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนเนาะสีสัน ที่ไม่สวยตรงไหนนะครับจะมีตรงนี้นะฮะ ถอยชนจากเจ้าของเดิมนะครับอาจจะเป็นเบียดหน่อยนะมันก็เลยสีแตกนะครับ อ่าฮะแล้วก็ตรงนี้จะมีสีเป็นคลื่นนิดนึงนะน่าจะเคยเก็บมานะครับตรงจุดนี้จะมีราวนิดนึงนะฮะ แต่ รถไม่เคยชนหนักนะครับเนี่ยสีตรงนี้ก็ยังโอเคนะมีตรงนี้นิดนึงนะครับซ่อมสีมาเคยซ่อมมานะครับก็จะมีเขียว นะครับผมกระจกปรับมองข้างไฟฟ้าข้างซ้ายเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับกระจกปรับมองข้างนะ ก็จะมีนิดนึง ครับเนี่ยถ้าถ้าสังเกตดีจะเห็นนะ นะครับแล้วก็ภาษีเนี่ย ภาษีเนี่ยหกเจ็ดกรกฎาคมเลยนะครับ อือฮึแล้วก็ตรงนี้นะ รถเนี่ยจะเคยอาจจะเคยจิ้มทางทางแก้มซ้ายแก้มแก้มขวานะครับไม่เยอะนะนิดเดียวเอง นะครับผมนี่ก็จะให้เห็นนะครับว่า แต่ว่ามีซ่อมมาแล้วนะนะครับไฟตรงไฟตาเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับตัวยางเนี่ยผมทำช่วงล่างไปนะแล้วก็เปลี่ยนยางไปนะครับ ยาง ปียี่สิบเอ็ดนะครับนี่ดูช่วงล่างที่ผมทำไปนะ สนิมกินแล้วแป๊บเดียวนะครับเปลี่ยน ลูกหมากล่างนะครับแล้วก็เปลี่ยนยางนะครับยังไม่ตั้งศูนย์เลยเนี่ยก็เลยเอามารีวิวไว้ก่อนเลยนะครับ สภาพดีนะเราจะมีตรงนี้นิดนึง นะครับอ่านิดนึงนะก็เดี๋ยวตรงนี้คือขายราคาเดี๋ยวผมลดให้นะครับถ้าเกิด หารถใช้งานจริงๆนะครับเดี๋ยวผมลดไปนะครับผมอ่ะโอเคไปดูกันที่ภายในเลยนะครับ เอาละฮะภายในนะครับ ก็มีลำโพงนะครับ เอ่อเสียงกลางนะฮะแล้วก็จะมี tweeter ด้วยทั้งซ้ายและขวาเลยนะฝั่งนู้นก็มีนะครับเบาะคู่หน้าเนี่ยเป็นกำมะหยี่เอ้ยเป็นหนังนะครับเบาะด้านหลังก็เป็นกำมะหยี่เดิมนะ เบาะสวยงามเลยนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแต่งนะครับผม นี่ นะครับหัวเกียร์ก็เป็นหัวเกียร์โมโม่นะเปลี่ยนถุงตรงนี้แล้วนะครับ อ่าจอนะครับมีฟรีด้วยนะครับมี power อยู่ใต้นี้นะครับมี power เนาะอ่านี่คือ book service นะครับ นี่พรบพรบกรมการอยู่นี่หมดเลยนะครับมีประกันชั้นสามเลยเพิ่งต่อเลยนะฮะ นะครับตรงไฟตรงเนี้ยตัวเปิดปิดอ่ะมัน มันมันหายไปนะครับตรงนี้มันมีขายนะใน Shopee นะอันละสองสามร้อยบาทนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันนะครับ เลขไมล์คันนี้เนี่ยอยู่ที่แสนกว่าๆนะครับ โอ้นี่นี่ไฟคงไฟเครื่องขึ้นหมดเลยนะครับ นะครับแล้วก็สตาร์ทเสร็จแล้วก็ดับนะครับไม่ได้ติดค้างอยู่นะครับนี่ผมปิดเครื่องเสียงก่อนนะเมื่อกี้เปิดไว้คันนี้บลูทูธได้นะครับ ยู เอส บี นะฮะได้หมดเลย นะครับนี่มีตัว บอกเอ่อน้ำมันนะครับว่าเหลืออยู่เท่านี้จะวิ่งได้กี่กิโลนะครับอันนี้เจ้าของเดิมเขาปาดมานะปาดไม่ค่อยสวย นะครับแล้วก็ตัววิทยุนะฮะ ก็จะเป็น เอ่อ ยู เอส บี นะครับ เอ่อ ซี ดี ดี วี ดี นะครับแล้วก็ บลูทูธนะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะปิดก่อนแล้วกันนะแอร์เออเย็นหมดเลยนะคุณผู้ชม อืมเปิดแอร์แล้วนี่รอบไม่มีตกไม่หอบเลยนะครับคือราคานี้ผมขายสภาพนะห้าหมื่นเจ็ดพันบาทต่อรองได้นะครับ นะฮะกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าหลังนะครับ หลัง นะครับลงขึ้นนะครับ ขึ้นนะครับคู่หน้านะครับ ทางขวานะครับมีกันสาดด้วยนะฮะอ่ะโอเคนะเดี๋ยวไปดูกันต่อที่ภายในด้านหลังกันนะครับภายในด้านหลังเนี่ยจะเป็นกำมะหยี่เดิมๆนะครับนี่ที่วางแก้ว นี่มี กาวราช้างด้วยนะฮะ นี่สะอาดสะอาดนะตรงกลางนี้ก็มีที่วางแก้วหนึ่งหนึ่งจุดนะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตนะครับไปดูต่อด้านหลังกัน เอาละครับมาดูกันที่ภายในด้านหลังนะ ก็คันนี้ผมล้างไปแล้วรอบนึงนะครับแต่ว่าเออเอาไปจอดอูนู้นอูนี้นะครับมันก็เลยสกปรกคือผมไม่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 ทำสีแล้วเพราะว่าทำสีเนี่ยมันจะชนกับคันดำของผมตรงนี้จะมีลำโพงนะครับหนึ่งคู่นะครับแล้วก็จะมีอันนี้น่าจะเป็นเอ่อย่าน เสียงกลางนะครับเนี่ยน่าจะเป็นเสียงกลางนะครับก็นี่มีลมด้วยนะก็ประมาณนี้ครับเบาะเนี่ยสะอาดสะอ้านมากเลยทีเดียวนะครับผมโอเคนะก็เดี๋ยวไปดูกันต่อที่ ห้องเครื่องกันเลยดีกว่านะเอาละครับคุณผู้ชมครับมาดูกันที่ห้องเครื่องนะครับห้องเครื่องเนี่ยใหญ่ฝาข้อวาล์วเนี่ยเปลี่ยนมานะครับก็เป็น สวยเลยนะครับเป็นมันใส่ร่วมกันกับของตัวออปต้าได้นะครับแต่ว่าตัวออปต้าเดิมๆจะไม่แบบนี้นะอันนี้มันจะเป็นของแต่งนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะไล่ตั้งแต่ข้างหน้าไปนะครับนี่ท่อน้ำก็เปลี่ยนมาไม่นานนะท่อน้ำเนี่ย นะครับเนี่ยจะมีแก้มเนี่ยเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับอาจจะไปจิ้มทางแก้มหน่อยนะครับผมดูตรงนี้รู้เลยนี่เห็นไหม ตรงตรงข้างไฟตานะครับนะ ผมบอกตรงๆนะครับรถมีโดนก็โดนนะครับโดนไม่เยอะนะฮะอันนี้นะครับผม อ่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณผู้ชมมาลองตัวจริงได้เลยผมมั่นใจเลยช่วงล่างเนี่ยโคตรดีเลยนะฮะช่วงล่างเงียบดูน้ำมันเครื่องเพิ่งถ่ายด้วยนะครับแต่ว่าเออเดี๋ยวจะไปซ้ำกันก็เลยขายเลยนะครับนี่น้ำมันเครื่องใส ใส่กิ๊กเลยนะครับ จริง เนี่ย นะฮะ แล้วก็ต่างๆเนี่ยท่อเทอร์ต่างๆเนี่ยพวกนี้ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับน้ำไม่แห้งไม่หายนะแบตเบิดตาแมวแบตใหม่นะครับออกซิเจนเซนเซอร์ก็เปลี่ยนไปนะครับผม ก็ถือว่าพร้อมใช้ในระดับหนึ่งนะสำหรับใครที่สนใจเอ่อก็สามารถโทรสอบถามกันได้นะครับคันนี้เนี่ยรับเทิร์นด้วยนะแล้วก็เอ่อขายตามสภาพนะครับสีเนี่ยผมตามสภาพเลยนะ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทสามารถต่อรองราคากันได้นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อที่ในด้านท้ายกันนะครับเอาละครับก็คุณผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงเพลงเบาๆนะฮะ <laughs> โอเคครับไล่จากฝั่งขวานะฮะ ก็นี่นะครับรถท้ายเดิมนะ เดิมหมดเลยนะครับ โอ้ยจะติดลิขสิทธิ์ไปเนี่ยคลิปนี้ นะครับนี่ เดี๋ยวจะไล่ไปนะฮะ อืม นี่ก็เดิมนะครับอันนี้เจ้าของเดิมติดพวก เคปล่าหรือเทปกาวนะฮะมันจะเป็นกาวติดเฉยๆนะครับไม่มีอะไรรถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะมีซับวูเฟอร์อยู่ข้างหลังนะครับนี่นะครับ ก็ใช้งานได้หมดนะนะครับแล้วก็อุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินเนี่ยผมใส่ไปให้แล้ว ก็จะมี นี่ นี่นะครับที่ไข ล้อนะครับแล้วก็แม่แรงนะครับผม โอเคอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับที่ผมเก็บเปลี่ยนไปแล้วนะนี่ก็เป็นเบ้าโช้คเปลี่ยนไปแล้วนะครับลูกปืนเบ้าโช้คตลับลูกปืนเบ้าโช้คนะครับ เปลี่ยนหมดแล้วแล้วก็ยางหุ้มแหลกก็สุขภาพดีครับไม่ต้องเปลี่ยนนะครับแล้วก็ไม้ตีกลองยังดีนะผมก็เลยไม่ได้เปลี่ยนนะครับนะก็แถมไปนะครับตรงนี้จะเป็น เอ่อกล่องนะครับกระปุกฉีดน้ำฝนนะฮะนี่ของแท้แถมไปเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับผมไปครับ โอเคครับ ก็สำหรับรีวิว AVEO คันนี้ครับก็จบลงเรียบร้อยครับ คันนี้เป็นปี ศูนย์แปด นะฮะเอ่อรอเล่มประมาณ สิบ วันนะครับ แล้วก็ไม่ต้องจ่ายเต็มนะถ้าเกิดใครสนใจก่อนนะคือนี้ผมขายตัดนะครับ เพราะถ้าผมเก็บสีเนี่ยผมจะตั้งอยู่ประมาณ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ ก็ราคา ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเดี๋ยวผมต่อรองได้ด้วยนะนะครับ เอาเท่าที่ไหวนะครับผมและแอร์เออเย็นเครื่องเสียงติดหมดแบบนี้นะครับ มีเครื่องเสียงชุดเล็กไว้ฟังแก้เหงานะครับ ภาษีไม่ขาดเนาะแล้วก็รถเครื่องยนต์สมบูรณ์มากเลยนะฮะ ภาษีเต็ม โอเคครับผมดูได้ที่ Big C อ้อมใหญ่นะครับ โทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เก้า นะครับ รับแลกเทือนทุกรุ่นด้วยนะครับผม ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับคันนี้เนี่ย ค่าส่งออกเองนะครับ ส่งได้นะ ส่งขึ้นเทรลเลอร์ขึ้นอะไรแต่ค่าส่งเองนะครับ แล้วก็อาจจะมีค่าน้ำมันเติมไปนะครับ ก็ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะฮะ ดูรถได้ที่ Big C อ้อมใหญ่ขายตามสภาพนะครับ ไม่เก็บแล้วนะฮะ ช่วงล่างดีเดินทางไกลได้ แอร์เย็นนะครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ทั้งหมดเลย มีเครื่องเสียงแต่เตอดังด้วย แต่เบนด้วยนะครับผมแล้วผมวันนี้BigChornรถบ้านก็ลาไปเลยนะครับ คันนี้ก็นะ เล่มมันยังไม่ได้ ถ้ามีเล่มผมเก็บสีแน่นอนครับ แล้วก็นั่นแหละจะตั้งขยับขึ้นไปสำหรับวันนี้BigChornรถบ้านลาไปเลยนะครับผม สวัสดีครับ